สวัสดีครับผมพบกับเราสีดอกเงินช้างตัวลายนะครับ ช้างด่าง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เรากำลังจะพาแม่พังกลับบ้านนะครับ นี่ก็เริ่มเก็บของกลับแล้วนะครับผม นี่นะครับ กลางวันเราก็จะมี พวก
โอ้ สวัสดีนะคะมาทำหมาด้วยค่ะช่วยหน่อยนะคะ
นี่คุณแม่นะครับ นี่เราก็
ช่วยอาหารช้างหน่อยนะคะ
มีแหวนมีตะขอช้างนะครับ มีสร้อยคอช้างกำไลนะครับ
ของของคนช้างนะคะก็ขอก็มือนะคะก็ขอเกาะเงินเกาะทองค่ะ
คุณแม่ก็จะทำใหม่ด้วยนะครับ ตอนกลางวันก็มานั่งเฝ้าแม่พังสีดอกเงินอยู่ร่มนะครับ ให้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ได้จอดถ่ายรูปกับแม่พังนะครับ นี่ควานใหม่นะครับผม กำลังจะพาแม่พังกลับบ้านนะครับ ตรงนู้นก็จะ เป็น วัยรุ่นในหมู่บ้านครับ มาเตะบอลซ้อมบอลนะครับ เขาจะเตะบอลอบตนะครับ แม่พังอยากกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอแม่พังสีดอกเงินข้างหน้านะครับผม ตรงนี้เขาก็จะขายแตงโมนะครับ นี่แตงโม เขาก็จะอยู่ข้างข้างแม่พังนะครับ นี่อยู่เป็นเพื่อนแม่พังนะครับ ตอนกลางวันนะครับผม เขาก็เก็บของกลับเหมือนกันนะครับ ค่ำแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรถให้พังสีดอกเงินข้ามทางนะครับ ไม่มีรถนะครับผม โล่งนะครับ ดูแม่พังสีดอกเงินข้ามทางเดินแบบสบายใจเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะหกโมงเย็นนะครับ บางวันเราก็กลับห้าโมงบ้างแล้วแต่นะครับ นี่ก็จะถึงสามแยกเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ เราก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าไปแล้วก็ จะถึงซอย ทางเลี้ยวเข้าบ้านแม่พังสีดอกเงินนะครับ เราเดินมาก่อนนะครับ พังสีดอกเงินอยู่ข้างหลังนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเดินให้พ้นสามแยกก่อนนะครับผมเพราะว่าอันอันตรายนะครับสามแยก รถเลี้ยวมาก็ไม่ค่อยจะเห็น พังสีดอกเงินนะ ถึงจะเดินใกล้ไม่พังได้นะครับ ไม่พัง ยกมือกวักแล้วนะครับ ทางสีดอกเงินก็จะเดินเรื่อยๆนะครับ บางวันก็ตื่นนะครับผม ตื่นก็วิ่งเลยนะครับ เริ่มเดินเร็วแล้วนะครับ ดูนะครับผม หญ้าแห้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีหญ้าเลยนะครับ เดือนที่แล้วยังแบบเขียวๆอยู่เลยนะครับ พอมาตอนนี้นี่ แห้งหมดแล้วนะครับ โอ้ เดินทันพ่อควานแล้ว เดินเร็วมาก เดินตามพ่อควานอีก <coughs> คนนี้ก็ควานใหม่นะครับผม กำลังหัดขี่แม่พังสีดอกเงินนะครับ เรียนรู้กันไปนะครับ หันมองอะไรไม่รู้ แม่พังสีดอกเงินก็จะตัวยาวๆนะครับ ตาดีๆ หลังก็โค้งก้านกล้วยนะครับ แต่ว่าแม่พังเป็นช้างด่างนะครับ หูก็ใหญ่นะครับ หูแม่พังก็ใหญ่ งวงก็ ใหญ่นะครับ ขาใหญ่ หางยาวนะครับ นี่จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ แม่พังเดินนำหน้าพ่อควานไปแล้วนะครับ ข้างหลังแม่พังก็จะ ด่างเยอะหน่อยนะครับ ข้างหลัง แต่ว่าตามตัวแถวพุงแถวอะไรนี้ก็จะเป็นวงกลมทางด่างวงกลมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังสีดอกเงินด้วยนะครับผมคือเราต้องไปก่อนนะครับกลัวความจำมันเต็มแล้วตัดไปเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ